ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้ผีมีหวังมาร์ติเนซเคลียร์ปมเชื่อมโยงกับแมนยูเฝ้าเสาแทนที่โอนาน่านะเมื่องานนี้ทางด้านของผีมีหวังแล้วนะฮะเมื่อเอเมเรโนมาร์ติเนซเคลียร์ปมเชื่อมโยงกับแมนยูในการที่จะเฝ้าเสาแทนที่โอนาน่าเมื่อทางด้านของเอเมเรโนมาร์ติเนซผู้รักษาประตูมือหนึ่งแอสตันวิลล่าและก็ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายทวารที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกใบนี้และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้เขาคนนี้ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่ในครั้งนี้โดยหลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลมาร์ติเนซดูเหมือนว่าจะกล่าวอำลาแฟนแอสตันวิลล่าท่ามกลางกระแสข่าวในการย้ายทีมโดยที่บาร์เซโลนาเพิ่งจะเบนเป้าไปคว้าตัวโจนการาเซียผู้รักษาประตูของเอสปันยอลทำให้แมนยูถูกมองว่าตัวเต็งที่จะดึงนายทวารในวัยสามสิบสองปีรายนี้ไปร่วมทีมนั้นมีโอกาสสูงโดยล่าสุดทางมาร์ติเนซได้เปิดใจระหว่างการจะไปรายงานตัวกับทีมชาติอาร์เจนตินาโดยกล่าวบอกว่าเรื่องของอนาคตของผมนั่นหรอผมยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ผมมาที่นี่เพื่อที่จะเล่นกับทีมชาติและนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับผมในตอนนี้ผมอยากจะย้ายทีมไหมตลาดซื้อขายเพิ่งจะเปิดดังนั้นมันยังคงเหลือเวลาอีกนานกว่าที่จะรู้ผล สำหรับตอนนี้แล้วมาร์ติเนซจะโฟกัสไปที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของอาร์เจนตินาแม้ว่าทีมชาติของเขาจะการันตีตั๋วไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ตามทีโดยหลังจบสองนัดกับชิลีและก็โคลัมเบียเจ้าตัวจะมีเวลาตัดสินใจอนาคตในการค้าแข้งในครั้งนี้กันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ไม่แน่นะฮะอาจจะเห็น มาร์ติเนซมาที่แมนยูในครั้งนี้เร็ววันนี้ก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูเสนอราคาต่ำแบบน่าเหลือเชื่อให้การ์นาโชโดยแฟนบอลก็แสดงความไม่พอใจในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยกันที่ทางด้านของแดนทรีนะผมแฟนบอลของแมนยูหลายคนก็โกรธมากนะเมื่อปีศาจแดงยื่นข้อเสนอที่จะขายการ์นาโชด้วยเงินเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์โดยหลังจากที่ฤดูกาลที่น่าผิดหวังแมนยูก็เตรียมที่จะจัดทัพผู้เล่นชุดใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของการ์นาโชที่ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีโอกาสในการจะลาออกจากทางด้านของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวโดยแมนยูขายการ์นาโชด้วยเงินเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้มีความขัดแย้งกับทางด้านของโค้ชบริเวณอาโมริมในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลหลังรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกการ์นาโชเนี่ยวิจารณ์โค้ชอาโมริมว่าใช้งานเขาน้อยเกินไป หลังจากนั้นก็มีการรายงานข่าวได้ว่านักยุทธศาสตร์ชาวโปรตุเกสไล่การ์นาโชออกต่อหน้าทีมแมนยูทั้งทีมเลยในครั้งนี้โดยตามข้อมูลของเดอะการ์เดียนระบุเลยนะว่าแมนยูนั้นต้องการเงินอยู่ที่ประมาณราว ห้าสิบ ล้านปอนด์หากขายดาวรุ่งชาวเจนไตรายนี้ออกไปได้อย่างไรก็ตามท่ามกลางความสนใจจากนาโปลีสโมสรโอลด์แทฟฟอร์ดก็มีการรายงานข่าวว่าได้ลดราคาลงไปเหลือเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อจะขายการ์นาโชอย่างเร่งด่วนก่อนที่ข้อมูลนี้แฟนบอลแมนยูก็แสดงความไม่พอใจมีคนหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นในทวิตเตอร์ประมาณว่าหากว่าแมนยูขายการ์นาโชด้วยเม็ดเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์จริงพวกเขาจะกลายเป็นตัวตลกทันทีคนอื่นๆก็เปรียบเทียบว่าจอห์นดูรันมีค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์นิโก้กอนซาเลสมีค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์มูซาดิยาบี้มี ห้าสิบ ล้านปอนด์เคนส์คูปไมเนอร์ สี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์จูอัลฟริก สี่สิบสอง ล้านปอนด์มาเนลอูกาสเต้ สี่สิบสอง ล้านปอนด์กาเรโน่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ส่วนการ์นาโชซึ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปียิงประตูและแอสซิสต์ไปแล้วได้มากถึง สามสิบแปด ประตูใน สอง ฤดูกาลหลังสุดนี้และก็มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ทำไมเขาถึงมีค่าตัวเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ ซึ่งงานนี้ดูบุคคลอีกคนก็ได้กล่าวว่าคุณลองจินตนาการถึงทีมที่ขอซื้อนักเตะชาวเจนตินาอย่างการ์นาโชจากแมนยูสิพวกเขาจะต้องถูกเรียกราคาที่สูงกว่าในครั้งนี้มากอย่างแน่นอนคนที่สี่ก็เขียนว่าราคานั้นไร้สาระเป็นอย่างมากฉันไม่เข้าใจนะว่าแมนยูจะต่อรองได้อย่างไรเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่การ์นาโชจะยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปอามัด ดิยาโรเพื่อนร่วมทีมก็ตอบอย่างคลุมเครือบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีนะและเราเองนั้นต้องการผู้เล่นที่ดีเพื่ออยู่กับสโมสรต่อไปผมหวังว่าจะได้ลงเล่นกับเขาต่อไปในครั้งนี้แม้ว่าจะมีสัญญาระยะยาวอนาคตของการ์นาโชในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็เริ่มไม่แน่นอนครับหากเขาออกจากทางทีมด้วยค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นี่อาจจะเป็นหนึ่งในข้อตกลงที่เรียกเสียงวิจารณ์มากที่สุดภายในทีมแมนยูช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ก็เป็นได้นอกจากการ์นาโชแล้วแมนยูเองยังคงมีแผนในการจะขายนักเตะเหลือทิ้งอย่างแรชฟอร์ด ซานโช แอนโทนีออกไปเพื่อจะหาเงินซื้อสตาร์ใหม่ในครั้งนี้มาร่วมทีมนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงใจมาแล้วนะเมื่อแข้ง สองพัน ล้านพร้อมที่จะย้ายซบแมนยูแม้ว่าจะไม่ได้เล่นในศึก UCL ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยกันนี้ดาวเตะค่าตัว สองพัน ล้านบาทเองก็ตกเป็นข่าวพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ตามทีโดยทางด้านของฝั่งเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังสายลูกหนังรายงานข่าวเลยนะว่าทางด้านของไบรอันเอมเบลโม แนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดก็ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าปีศาจแดงเองนั้นจะไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ก็ตามทีโดยสำหรับเอเบลโมโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยซัดไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดเองนั้นจบอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลที่ผ่านมาจนทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมาแรง และมองหาแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมเป็นรายที่สองต่อจากทางด้านของมาเตอุส คุนญ่าซึ่งเอเบลโมเองนั้นก็มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่บริเวณอาโมริมต้องการไม่ว่าจะเป็นทั้งความเร็วความสามารถในการจบสกอร์การเล่นเพื่อทีมและการที่จะชนะดวลตัวต่อตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ ทางนี้นะผมรายงานล่าสุดจากเจคอบนะฮะระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นก็มีโอกาสได้ตัวเอเบลโมเพราะว่างานนี้นักเตะไม่ได้พิจารณาในการย้ายทีมด้วยโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่ามองถึงโปรเจกต์ในระยะยาวของสโมสรซึ่งก็มีตัวเขาเป็นส่วนสำคัญในนั้นซึ่งในกรณีนี้จะเหมือนกับมาเตอุส คุนญ่าที่เลือกมาอยู่กับทัพปีศาจแดงเพราะอยากจะอยู่ที่โรงละครแห่งความฝันจริงๆโดยไม่สนปัจจัยอื่นๆส่วนเรื่องของค่าตัวนั้นเบรนท์ฟอร์ดต้องการอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทในขณะนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับอาจจะขายกันนาโชนะฮะเพื่อจะไปซื้อเอ็มเบลโมก็เป็นได้เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แฟนแมนยูเนื้อเต้นหลังทีมได้มาเตอุส คุนญ่าชี้เป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเลยนะ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผมทางด้านของแฟนบอลแมนยูก็แห่โพสต์ข้อความยินดีกับทีมรักของตนที่คว้าตัวมาเตอุส คุนญ่าเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จโดยชี้ว่านี่ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะโดยแมนยูเองเพิ่งจะประกาศชัยนะครับผมยืนยันในการคว้าตัวมาเตอุส คุนญ่ากองหน้าชาวบราซิลจากทางด้านของวูฟตันวันเดอร์มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยค่าตัวตามค่าสัญญาจำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทกลายมาเป็นนักเตะหน้าใหม่คนแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคุนญ่าทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับพนักของทัพหมาป่าด้วยการทำไปมากถึง สิบเจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาจนตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมชั้นนำในครั้งนี้ หลังจากที่ทัพปีศาจแดงคว้าตัว ทางด้านของแซมบ้ามาเข้ารังได้สำเร็จนะฮะสาวกเรดเดวิลเองหลายคนหลายรายเองก็ตื่นเต้นที่จะเห็นคุนญ่าได้มาสวมเสื้อทีมรักลงเล่นในฤดูกาลหน้าโดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียในครั้งนี้เพิ่มเติมนะว่า มันยอดเยี่ยมมากเราเนี่ยรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นเขาลงสนามหรือว่าคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่ายินดีต้อนรับสู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ของเรา หรือคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าหวังว่าเขาเนี่ยจะทำดีได้กับแมนยูนะ คอมเมนต์ต่อมามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเรามาลุยกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมามันเป็นการเซ็นสัญญาคนแรกที่ยอดเยี่ยมผมชอบเดียวนี้เป็นอย่างมากและเขาก็ยังเป็นแฟนบอลของเราด้วย คอมเมนต์ต่อมายินดีต้อนรับสู่โลกละครแห่งความฝัน และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าการได้คุนย่ามาทำให้ผมนั้นขนลุกเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ